ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราได้มาที่คำชะโนดที่อุดรธานีค่ะ ที่มาถึงแล้วนะคะ เราก็ต้องมารับบัตรคิวก่อนนะคะ เขาจะเข้าปล่อยไปรอบๆค่ะ ณจุดตรงนี้นะคะก็จะมีบายสีนะคะ ทุกคนสามารถเลือกซื้อได้เลยค่ะหรือระหว่างทางเข้านะคะ ก็จะมีชาวบ้านนะคะทำบายสีเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็สามารถอุดหนุนได้เลยนะคะระหว่างเข้ามานะคะ เหมือนอยู่คนละโลกจริงๆนะคะทุกคน ต้นสูงๆที่ทุกคนเห็นนะคะ นั่นก็คือต้นชะโนดค่ะ คือข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเป็นต้นชะโนดเต็มไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดสักการะพ่อปู่ศรีสุโธและย่าศรีประทุมาค่ะ ซึ่งจุดตรงนี้นะคะจะเป็นจุดถวายบายสีนะคะ ระหว่างสวดเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะนำสวดเราด้วยค่ะ รอบๆนะคะ บรรยากาศตรงนี้เนี่ยเต็มไปด้วยสีที่ทุกคนเอามาแก้บนทั้งหมดเลยค่ะ เป็นงานละเอียดสวยมากๆ จุดต่อมานะคะ เราจะพาไปที่ต้นมะเดื่อยักษ์ค่ะ จุดตรงนี้นะคะเขาว่ากันว่าเป็นจุดขุมทรัพย์ของเมืองพญานาคนะคะ ซึ่งใครจะมาขอเรื่องค้าขายนะคะข